เป็นแนวทางซ่อมตัวนี้นะตัวนี้ก็ การมัน ไม่ดังมานะก็คือเนี่ยเฟส output มันพังนะเนี่ย channel นี้เนี่ย channel หนึ่ง ก็จะมี Zener ที่เปลี่ยนไปห้าโวลต์ ห้าจุดหนึ่งโวลต์ ห้าโวลต์ หกโวลต์เนี่ยนะ Zener คุมไฟของบอร์ดไดตัวนี้เนี่ย ได ไอ ซี ก็เปลี่ยนออกไปแล้วนะเฟสก็ body เดิมหาไม่ได้ก็อันนี้มานะ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการใส่ให้ดีๆแล้วก็ลองไมก้า ลองบุตรลองแหวนก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาลองเสียงกันนะ ก็น่าจะดังเลยนะไม่ได้ถ่ายมาจากที่แรกนะ เพราะการพื้นก็เฟสพังไดก็พังนะแล้วก็ Zener นี่ก็พัง นะ Zener เลี้ยง ไออาร์นะ พอดีสั่งของนานนิดนึงนะ รอของ ไม่ได้บ้านเรานะนาน นานมากเป็นเดือน อ่ะ เดี๋ยวประกอบก่อนนะ ยึดให้เรียบร้อยเดี๋ยวลองกันใหม่นะ ลายที่ช็อตแตกช็อตอะไรไปนะเดี๋ยวใส่เฟสก่อนประคันเมื่อกี้ให้เรียบร้อย นี่ใส่ output ไปแล้วนะเดี๋ยวก็ความลงพอใส่ ตัวนี้ไปแล้วก็ทดสอบเสียงกันนะตัวนี้ เป็นทาง guideline คือ output พังเราเปลี่ยน output เนี่ย body เดิมหาไม่ได้แล้วตัวนี้ก็ลองแหวนลองอะไรวัดมาให้ชงให้ช็อตอะไรแล้วก็ ไอ อาร์ ก็เปลี่ยนไป ก่อนใส่ อาร์ ก็หาแรงไฟให้ครบก่อน data sheet ก็เตรียมมาดูมาศึกษามาอ่านเอานะตรงนี้ อันนี้เมื่อใส่ เสร็จสับเรียบร้อยลงไปแล้ว ก็เดี๋ยวทำการลองเสียงดูนะ ฝั่งที่มันพังเนี่ยอ่ะ
เบียน ก็ไม่มีแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีเลย เทวดาย่อมอยู่เป็นสุขสำราญ ชื่นบานเอานักหนาชื่นอกชื่นใจเป็นที่ยิ่งเลย และก็ผ้าผ่อนเครื่องแต่งตัวเครื่องประดับอลังการ เป็นทิพย์หมดเลยเป็นเครื่องประดับที่เป็น
ก็ดังปกติแล้วนะ แต่ก็มาลองอีกฝั่งหนึ่ง นะนี้
ก็มีรัศมีรุ่งเรืองส่องสว่าง และก็ผ้าที่ภูษาอันเทวดาทั้งหลายนุ่งห่มนั้น เป็นผ้าที่ผืนเล็กนิดเดียวเท่านั้น ผ้า
อ่ะนี่ก็พร้อมใช้พร้อมส่งกลับ
ผ้าทิพย์ของเทวดานี้ผืนเล็กนิดเดียวเท่ากับดอกปีบเท่านั้น ครั้นเวลาเทว
อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาลองช่องเดิมนะสำหรับ ใครที่สนใจงานซ่อมปรึกษางานแนวมือวัดก็ประมาณนี้นะ output พัง ไอ อาร์ ที่เป็นได output เนี่ยมันก็ต้องพังด้วยนะ แล้วก็แรงไฟเลี้ยงพวกนี้มันก็จะพังตามไปด้วย เบอร์พวกนี้เนี่ย ใส่ได้หลากหลายเบอร์นะนี่ผมพยายามหา เบอร์เดิมมันมาแต่ก็เลือกตัวถังที่เป็นงี้เออมันจะได้ระบายความร้อนได้ดีๆนะ
สมีแห่งกายอันเทวดาเองก็ดีย่อมส่องสว่างรุ่งเรือง
ในแอมหลายๆค่ายก็เบอร์เนี้ยใช้ได้หลากหลายเบอร์นะ ก็อ่ะนี่เป็นแนวทาง guideline เมื่อวัดบ้านๆ